สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ ตอนนี้อยู่กับน้าตี๋มีดเดินป่าในช่องหลักนะครับ วันนี้มีสินค้าการเกษตรนะครับ เป็นมีดใช้งานการเกษตรนะครับ แต่ละเล่มมีเสน่ห์ ไปในตามแต่ละแบบนะครับ สวยงามไม่พอครับ ใช้งานจริงก็ดีมากๆ ก็จะมีมีดจงอางนะครับ สองเล่มแรกนะครับมีดจงอางนะต่อมาก็จะเป็นปังตอใบจอบหมุนนะครับ แบบที่ 3 ก็จะเป็น มีดเหล็กตะไบครับ แบบที่ 4 จะเป็นอีโต้ใบจอบหมุน แบบที่ 5 คือตัวนี้ครับเป็นมีดเหน็บปลายบัวหรือมีดเหน็บเลหวัง แบบที่ 6 จะเป็นพร้าแลวมีดแต่งกิ่งนะครับ ตรงนี้ขายดีนะครับพร้าแลว ชุดนี้เหลือสุดท้ายแล้วเหลืออยู่แค่ 2 เล่มเท่านั้นเองนะครับพร้าแลวเดี๋ยวชุดใหม่เดี๋ยวต้องรอช่างยันผลิตแล้วก็ทำขึ้นมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาอีกสัก 1 เดือนหรือเปล่านะครับน้าตี๋ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาดูมีดจงอางกันครับ มีดจงอางราคา 450 บาท ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 13 นิ้วนะ เนี่ยตรงนี้นะครับมา 13 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 2.1 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 4 มิลครับ มีดยาวเนี่ยเราจะไม่ทำสันหนานะมันจะหนักครับ ส่วนด้ามจับนี่ยาว 12 นิ้วครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ทั้งเล่มเนี่ยยาวอยู่ที่ 25 นิ้วเลยทีเดียวครับ ข้อพึงระวังนะครับ เวลาจับแล้วก็ใช้งานหนักๆระวังตรงนี้มันจะหักนะครับ ส่วนนี้มันจะหักเท่านั้นเอง มีดเราคมอยู่แล้ว เวลาใช้งานค่อยๆ นะครับ ค่อยๆใช้ทีละนิดทีละนิดไปมันเข้าอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ขาดนะครับ เดี๋ยวไม้ก็ขาดนะค่อยๆใช้ไปครับเสียดายของนะครับ บางคนจับได้โอ้เหมาะมือครับซัดเข้าไปเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเรียบร้อยครับ ตรงนี้แตก นะตรงนี้แตก นะ ยังมีอยู่เยอะนะครับมีดจงอางนะครับ450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ต่อมาครับเป็นมีดปังตอใบจอบหมุนครับ ความยาวนะครับโดยประมาณครับ8นิ้วครับบวกลบนะบวกลบอยู่ที่8นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วบวกลบ สันจะหนาประมาณ4มิลครับ ใช้งานดีมากกระดูกหมูนี่ไม่กลัวเลยนะครับนี่ ในห้องครัวของน้าตี๋มีติดไว้3เล่ม ใช้งานดีครับถ้าเราใช้งานทุกวันสนิมไม่ขึ้นนะ เนี่ยตอนนี้ใช้งานทุกวันสนิมไม่ขึ้นดีกว่าเหล็กแหนบ เหล็กแหนบเนี่ยถึงแม้เราจะใช้งานทุกวันสนิมยังขึ้นอยู่อย่างน้อยจะเป็นคราบสีเหลืองๆนะครับสีน้ำตาลอ่อนๆติดนะครับถ้าเป็นเหล็กแหนบ แต่ใบจอบหมุนเนี่ยมันมีโครเมียมนะครับมีโครเมียมแต่มันมีน้อยนะไม่เกิน 1% เท่านั้นเองนะ สนใจทักทายมาได้นะครับราคา350 บาทนะ350 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ตอนนี้ก็มีไม่มากแล้วใบจอบหมุนต่อมาเป็น มีดลาบเหล็กตะไบ นี่มีดลาบเหล็กตะไบลาบเขียงเล็กแล่หั่นซอยนะ หลีกเลี่ยงการใช้งานหนักครับเพราะว่าชุดนี้นะตีเปิดคมบางเจี๊ยบเลยครับเนี่ย เปิดคมบางคมบางเนี่ยเวลามันแล่หรือว่าหั่นซอยเนื้อซอยอะไรเนี่ยมันสนุกครับมันสนุก ความยาวของใบมีดบวกลบนะครับอยู่ที่10 นิ้วครับ10 นิ้ว ความกว้างบวกลบอยู่ที่ 1.5 นิ้วสันหนา4 มิลเพราะเอาตะไบ4 มิลมาทำนะครับ ตัวนี้ราคา400 บาทเท่านั้นเองครับ400 บาทหมดแล้วหมดเลยครับ400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับมีดตะไบ ต่อมาเป็นอีโต้ใบจอบหมุนนะ ความยาวอยู่ที่ 10.8 นิ้ว 10.8 นิ้วบวกลบนะครับ 10.8 นิ้วบวกลบบางเล่มอยู่ที่ 11 นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วสันหนาอยู่ที่ 5 มิล จริงๆอะความยาวเท่านี้ก็เหลือเฟือนะครับในการตัดไม้ไม้ผงไม้ไผ่ได้สบายนะครับไม่กลัวนะครับ ตัวนี้ราคา450 บาทครับ450 บาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่ต้องการมีดใช้งานการเกษตรนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยครับตัวนี้เป็นมีดเหน็บปลายบัวและมีดเลหวังนะครับใช้งานฟันไม้ดีมากๆความยาวของใบมีดครับบวกลบนะครับบวกลบอยู่ที่12 นิ้วครับ12 นิ้วครับ12 นิ้วบวกลบนะครับบางเล่มก็อยู่ที่ 11.8 11.7 บางเล่มก็อยู่ที่12 นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วสันหนาอยู่ที่ 6 มิลเนี่ยวัดจากโคนตรงนี้นะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 6 มิล นี่6กว่าด้วยซ้ำครับ 6.5 มิลด้วยซ้ำ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบครับ เหล็กแหนบรถ10 ล้อ ต่อไปครับเป็นผ้าแลวนี่ผ้าแลวเนี่ยเป็นมีดยาวเหมือนกับจงอางเราจะไม่ทำสันหนาครับมันหนัก ความยาวอยู่ที่14 นิ้วเลยทีเดียวครับโอ้โหยาวมาก14 นิ้วความกว้างอยู่ที่ 2.1 ไม่เกิน 2.2 นะครับสันอยู่ที่4 มิลบางเล่มก็อยู่ที่ 3.5 มิลบางเล่มอยู่ที่4 มิล เป็นแหนบรถ10 ล้อครับเป็นผลงานช่างยันนี่ตรงโลโก้ตรงติดตรงนี้ครับยันแหนบแท้ ตัวนี้ด้ามสั้น เพื่อนๆใช้งานหนักได้สบายครับฟันไปเลยครับไม่ต้องกลัวตรงนี้จะแตกนะใช้ไปเลยนะครับแต่ถ้าด้ามยาวอ่ะแรงกระแทกมันจะมารับอยู่ตรงนี้ครับมันจะแตก ตัวนี้400 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ400 บาทนะ นี่ครับเพื่อนๆสนใจแบบไหนทักทายมาเลยครับมีดใช้งานการเกษตรครับใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์นะครับมีลิงก์ไลน์อยู่ครับจิ้มตรงลิงก์ปุ๊บเข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยเป็น LINE OA LINE ซื้อขายครับ LINE หรือว่า LINE Official นะครับ มาทวนรายละเอียดกันแป๊บหนึ่งนะครับ เล่มที่1นะครับมีดจงอางราคา450 บาทนะครับ แบบที่2ปังตอใบจอบหมุน ราคา350 บาทนะครับ แบบที่3มีดตะไบนะครับแล่หั่นซอยลาบนี่ดีมากๆลาบเขียงเล็ก ราคา400 บาทครับปกติอยู่ที่450 บาทนะครับเราลดลงมาหลายรอบมากแล้วอยู่ที่400 บาทนะครับ แล้วน้าตีการันตีว่ามีดเหล็กตะไบตัวนี้ถูกที่สุด นะครับถูกกว่าทุกค่ายที่ลงใน YouTube นะครับถูกแน่นอนนะ400 บาท แบบที่4ครับแบบที่4เป็นมีดอีโต้ใบ จอบหมุนอีโต้ใบจอบหมุนหรืออีโต้ใบโรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่450 บาททำไมถึงแพงครับต้องลองใช้ดูนะครับแล้วจะรู้นะครับ มันมีการต้านสนิมอยู่นิดหน่อยนะครับใช้งานต่อเนื่องสนิมไม่ขึ้นเหมือนกับเหล็กแหนบนะครับ แล้วคมเหนียวคมหวานนะครับคุ้มค่าต่อราคาที่เสียไปนะครับ450 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาครับ แบบที่5ครับ มีดเหน็บปลายบัวหรือมีดเหน็บเลหวังนะครับตัวนี้ก็ใช้งานดีมากๆครับเป็นแหนบรถ10 ล้อครับ นะต่อมาครับเล่มแบบสุดท้ายครับแบบที่6ครับ เป็นพ้าแล้วนะพ้าแล้วหรือว่ามีดแต่งกิ่งไม้มีดตกแต่งกิ่งหรือมีดแต่งกิ่งลำไยนะครับแต่งกิ่งมะม่วง สมควรที่จะมีติดไว้กับสวนนะครับตัวนี้ครับตอนนี้เหลือแค่2เล่มเท่านั้นเองนะครับ ถ้าชุดนี้หมดต้องรออีกประมาณเป็นเดือนนะครับเพราะว่าช่างยันกำลังทำอยู่นะครับ400 บาทเท่านั้นเองนะครับ จงอาง450ปังตอ350มีดตะไบ400อีโต้ใบจอบหมุน450มีดเหน็บปลายบัว400 บาทนะครับ มีด พ้าแล้วอยู่ที่400 บาทนะครับสนใจแบบไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ